เขามาตี 2
ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมมาส่งลูกสาว น้องน้ำหวานวีรยา น้องฟ้าใสดาวิกา โอ้ มามื้อนี้เห็นความแตกต่าง ดีใจ ดีใจนำลูกครับ ได้หยังแน่ก็หวัดดีจ้า น้องน้ำหวาน น้องฟ้าใสหวัดดีจ้า
ดีจ้า
หวัดดีจ้า เป็นไดแน่ ไปร้องไปรำมาสองงาน ได้หยังแน่นี่ ฮะ ได้หยังแน่นี่ เว้าให้พ่อฟังจักหน่อยกันนะ ได้หยังแน่นี่
ได้เงินจ้า
ได้เงิน เออ เอามาเฮ็ดหยังเงินบาดนี่
เคยไปสมัครกับยายนกน้อยเด้
ซื้ออิฐ โอ้ ได้อิฐได้หินได้ทราย สิเอาไปเฮ็ดหยังลูกนี่ อิฐหิน
เอามาแอ้มเฮือนจ้ะ
โอ้ สิเอามาแอ้มเฮือน โอ้ เอา ดีใจนำคุณพ่อคุณแม่เพิ่นเนาะ ที่สนับสนุนลูกเต้ามานี่ เห็นบ่ พี่น้องเนี่ย ผมมาส่งรอบนี้นี่ ค่อยเฮ็ดไป ผมบอกว่าค่อยเฮ็ดไป ได้ 10 กะปันมาซื้ออิฐซื้อหินซื้อทรายไว้จัก 4 บาท 5 บาท เอาไปซื้อปลาทู ซื้อแนวกินจัก 5 บาท 6 บาทนี่ นี่เห็นความแตกต่างนี่ครับพี่น้องเนี่ย ซื้อมาไว้แน่แล้ว เอา ดีใจบ่ลูก
ดีใจจ้ะ
เอา มีหยังสิขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้เพิ่นสนับสนุนเนี่ย เอา ว่าเบิ่งกันนะ ให้น้ำหวานว่าก่อน
จับไก่ขายสองตัว
เอาว่า
หนูคิดบ่ออก
คิดบ่ออก <laughs> เออ เว้าบ่ออก ตื้นตันใจ เอา ให้ฟ้าใสเป็นผู้เว้าก็ได้ เอา ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เพิ่นให้ลูก เอา เออ เว้าบ่ออก <laughs> เว้าบ่ออก เอา ลูกเต้าตื้นตันใจนี่พี่น้องนี่ เอา มารอบนี้ ดีใจนำลูกนำเต้า ค่อยเฮ็ดไปเนาะลูกเนาะ ค่อยเฮ็ดค่อยแอ้มไป พอได้ส้นแดดส้นฝนไปก่อน ตั้งใจเฮ็ดตั้งใจเรียนเด้อ ที่สำคัญต้องตั้งใจเรียน เป็นคนฮู้ผู้ดี เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกๆ ท่านที่ติดตามน้องน้ำหวานน้องฟ้าใสครับ